อ้าว พี่สีย้ายออกไปแล้ว ฝากของคืนทองด้วย สารวัตรบอก สีไม่ยอมมาอยู่ด้วย เพราะไม่อยากหยุดอยู่ที่ใครคนเดียว อยากมีอิสระ แต่แต่แต่ก็สงสัยนะทำไมนางรีบออกมาขนาดนั้น ทั้งที่เป็นห่วงทองมาก sansernนักข่าวมือถือ กลัวว่าสารวัตรจะเก็บนาง เพราะแกดูชิล แกบอกชวนพี่สีให้ตามมาอยู่ด้วย แต่แกไม่ตามมาเอง ที่เห็นว่าแปลกๆอ่ะ เพราะพี่สีแกห่วงทองมากตอนทองไปเป็นสายลับ แต่จู่ๆก็ทิ้งกันไปเลยเนี่ยนะ เหมือนหนี แล้วพี่สีคนที่จริงใจกับน้องทองมากที่สุด ที่มีแค่คนเดียวเนี่ย ก็หายไปจากชีวิตของทองแล้ว ทองเอ้ย ตอนนี้น้องคือคนเดียวจริงๆของแท้ ขอชมใบเฟิร์นทุก อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย น้ำตาสั่งได้จริงๆ แล้วคนดูอะรู้สึกได้นะ ว่าเป็นน้ำตาที่ออกมาที่ให้ความรู้สึกเศร้าหรือเสียใจของน้องทอง ที่ต่างออกไปตามสถานการณ์ที่แตกต่างกัน คือน้องเขาร้องไห้เพราะความเสียใจเหมือนกัน แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันน่ะ ใบเฟิร์นคือแบบเก่งมาก นั่งขำทองตอนสารวัตรมิตรบอก ตัวอยู่กับพี่ ใจก็ต้องอยู่กับพี่ อย่าเผลอใจไปคิดถึงใครนอกจากพี่ล่ะ พอสารวัตรเดินออกไปปุ๊บ นางทองยกนิ้วกลางไล่หลังเลยจ้า แล้วหลายคนจะมองเป็นเวนี้ก็ได้ ดูมาทั้ง อี พี สรุปสารวัตรติดใจนักร้องนำแหละ ทั้งจ้างไปเล่นที่บ้าน ตามไปดูที่ร้าน หรือจะเอาแค่น้องทองมาบังหน้า สาววายเขาดูออกนะ sansernนักข่าวมือถือ ถ้าเป็นแบบนี้มีเวพลิกแน่นอน sansernนักข่าวมือถือ